Skibidi Tower Defense นะครับ เรากลับมาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ต่อจากเมื่อวานที่เปิด unit ใหม่ไปเป็น Cosmic เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้า Plague Doctor นะฮะ เราลองใช้ดูแล้วเมื่อวาน ผมไปเล่นนอกรอบมา ผมฟาร์มเลเวลมาแล้วนะครับ ปลดล็อก skill เรียบร้อย สรุปว่า skill เนี่ยคือต้องเป็นการปลดล็อกที่เลเวลของตัวละครนะครับเลเวล11 ไม่ใช่เลเวลตอนอัปเกรดนะฮะ มันมี 2 อย่าง ซึ่งเลเวลอันนี้เนี่ยคือมันไม่น่าจะเพิ่ม damage หรือเพิ่มอะไรนะ มันเป็นการเก็บเลเวลเพื่อปลดล็อก skill เท่านั้น เพราะว่าดูจากเลเวลตัวอื่นนะฮะ อย่างเช่นเจ้าไตรไททันนะฮะเลเวล5ดู damage นะครับ6,000 ไป 16,000เลเวล1นะครับ6,000 ไป 16,000 speed ระยะนะฮะ เท่ากันหมดเลย คือเป็นแค่การปลดล็อก skill ของตัวละครเท่านั้น ถ้าไม่อัพเลเวลก็ใช้ skill ไม่ได้ แค่นั้นเองฮะ คือไม่ได้เพิ่ม damage ไม่ได้เพิ่มอะไรเลย ตอนแรกผมเข้าใจว่าถ้าเกิดเราเก็บเลเวลไปเนี่ย unit ของเราจะเก่งขึ้น ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะ อันนี้ผมเปลี่ยน trait มานะฮะ เป็น sniper นะครับ ของเจ้า Plague Doctor โจมตีไกลขึ้นตัวนี้ OP มากๆ แต่ราคาวางแพงนะฮะ แถมวางได้แค่ตัวเดียวด้วยนะ ต่อหนึ่งรอบ <laughs> คือจำกัดเยอะมาก แล้วก็เล่นนอกรอบเมื่อวานนะฮะ ในโหมด Nightmare เนี่ยผมผ่านแล้วนะครับ คือมันต้องปรับเปลี่ยนใหม่ไงศัตรูยากขึ้นนะครับ ปรับเปลี่ยนวิธีในการเล่น ต้องวางแผนใหม่ทั้งหมด แต่ก็ผ่านแล้วนะฮะ แต่ยังเหลืออีกหนึ่งโหมดที่ยังไม่ผ่านนะครับ โหมดนี้ Infected นะครับ ยังไม่ได้ลองเล่นเมื่อวาน วันนี้มาแก้มือใหม่ ดูว่าจะผ่านไหม ไม่มีระดับความยาก ความยากเดียว เอาไว้ฟาร์มคริสตัลนะฮะ ให้เงินเริ่มต้น 750 นะครับ ถ้าผมวาง DJ ก่อน แล้วก็อัปเกรดเลยได้ไหม200 แล้วก็วางนักวิทยาศาสตร์ 1 2 ได้ไหม พอสู้ได้อยู่ ต้องลองดูก่อนฮะ เมื่อวานเล่นคือเกม bug มากเลย ไม่ยอมจบ wave วางได้ 3 ตัว 4 ตัววางไป คือศัตรูรู้สึกว่าเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะ เดินเร็วขึ้น ศัตรูอันนี้ 500 อาจจะต้องอัปเกรดให้ดีเจขั้นหนึ่งพอไหม 600 ได้ครับ 600 อัปเกรดไป ดีเจเป็น sniper นะฮะ โจมตีได้ไกลขึ้น จะได้มีเวลาในการโจมตีมากขึ้น เหมือนมันจะมีปัญหาเรื่อง hitbox ด้วยนะ บางตัวคือไม่โดน damage วิ่งวิ่งอยู่คือหลบได้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยตัวปัญหาเลยครับทำให้เกมแบบไม่ผ่านสักที เป็นตัวโคลน โจมตีแล้วคือเขาจะแยกตัวมาอีกตัวหนึ่งเฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมเงินได้เยอะจัง อัปเกรด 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 อัปเกรดไป อัปเกรดไป wave ที่ 4ศัตรูเลือด1,500นะครับศัตรูธรรมดาเลือด1,500อาจจะต้องอัพให้ดีเจขั้นหนึ่ง ตังมาเร็ว ตังมาเร็ว อ๋อ ไม่ต้องอัพ เรียบร้อย โอเค ได้มา1,600วางนาฬิกาเลยครับ เจ้าไททันนาฬิกามาก่อน ช่วยโจมตีไป เพราะว่าเดี๋ยวศัตรูจะเลือดเยอะขึ้น ต่อไปอัพให้นักวิทยาศาสตร์101 350โอเค อันนี้ซอมบี้เลือด25,000สู้ได้อยู่ เจ้านาฬิกาผมไป re skill มาใหม่เป็น master นะครับ ตอนนี้เลเวล9ยังไม่ปลดล็อก skill อีก1เลเวลก็น่าจะได้ในรอบนี้แหละ นักวิทยาศาสตร์1,900อัปเกรด ตัวไหนดี ตัวนี้ได้1,100เหลือไว้900ยังผ่านอยู่ยังผ่านอยู่ อัพไปอีก1,000ตัวไหน มีไหม1,000ตัวนี้ ซอมบี้มา2ตัว 25,000 เรายังไม่ได้เปิด mythic นะ ในกล่องสุ่มใหม่ ยังขาด mythic ไปเดี๋ยวค่อยเปิด เคลียร์อันนี้ก่อน เลเวล10หรือยังเลเวล10แล้วได้ skill มาแล้วฮะ skill เป็นดาบ skill ทำอะไรแล้วนะจำไม่ได้แล้วตัวนี้ไม่มีเขียนด้วย อ๋อปาดาบไปตามทางใช่ วิ่งไปตามทาง ได้มา2,500 2,500วางตัวนี้ครับ ตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้เป็นตัวฟาร์มเงินที่ดีมาก คือ wave หลังๆเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ไม่จำเป็นเลยนะฮะ Super Payday เก็บเงินให้เรา ผมพยายาม re skill ของเจ้า DJ Man ให้เป็น Super Payday แต่ว่าไม่ได้เลย หมดไปประมาณ 20,000 gem อะยังไม่ได้เลยนะฮะ มันออกยากมาก โอเค ผมว่าต้องวางเพิ่มแล้วล่ะ นาฬิกามาอีกตัวหนึ่งตรงนี้ ส่วนนักวิทยาศาสตร์ 2,000 2,000 2,000 แล้วก็ 2,000 หมดเลย 4,300 นักวิทยาศาสตร์อีก 2 ตัวดีไหม หรือว่าอัพอันนี้ก่อน นาฬิกา ดูแป๊บหนึ่งเนี่ยฮะ เงินจะขึ้นเร็วมากนะครับ ถ้าตัวนี้จัดการ อัพให้ตัวนี้ก่อนดีกว่า 7,500 จะได้ยิงเลเซอร์ โอเค อัปเกรดไปไตรไททันยิงเลเซอร์ ยิงไกล ตีได้ ช่วยเพิ่มเงินนะฮะ โอเคขึ้นจากเมื่อวานเยอะ <laughs> คนละเรื่องกับเมื่อวานเลย เมื่อวานเลยไม่ผ่าน อันนี้ 2,000 อันนี้ 2,000 2 ตัว อ่ะ ดีขึ้น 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 ดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะ wave ที่ 10ศัตรู 75,000 บอสน่าจะหลายล้านนะ ผมว่าน่าจะประมาณ 5 ล้าน อาจจะได้ 6,900 7,000 อัปเกรดให้เต็มไป 2 ตัว 3,500 เหลืออีก 2 ตัว wave ที่ 11 4,600 ได้อีกตัวหนึ่ง โอเค เหลืออีก 1 ก็เร็วอยู่นะ 11 wave 12 wave อัพนักวิทยาศาสตร์ได้เต็ม มี 40 wave นะฮะ 7,300 โอเค อัพไปเลเวลเต็มหมดนักวิทยาศาสตร์ คูณ 2 ที่เป็น sniper ให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ทำงานแล้วนะฮะ เมื่อก่อนคือจะเป็นคูณ 2 เงินใช่ไหม อันนี้คือไม่คูณแล้วนะครับ กลับมาเป็นปกติ นักวิทยาศาสตร์เลเวลก็ไม่ขึ้นด้วย วางตัวนี้เลยแล้วกัน Cosmic วางปุ๊บ อุ่นใจปั๊บ เปลี่ยน skill มาเป็น sniper นะครับ คูณ 2 ระยะ แถม skill มาแล้วนะฮะ skill ผมลองใช้ดูแล้ว คือเราสามารถกดตอนที่ศัตรูมาเยอะๆอย่างนี้ เขาก็จะชาร์จแล้วก็ทำให้ศัตรูติดเชื้อ แล้วถ้าเกิดเราจัดการได้ครบ 5 ตัวนะฮะที่ติดเชื้อไป เขาจะ spawn นี่ไงมาแล้ว เป็น Cameraman นะฮะที่ <laughs> เลือดน้อยมากๆ เป็น wave Cameraman วิ่งมาน่าจะ 10 ตัวมั้ง เลือด 2,500 น้อยมาก แต่ต้องอัปเกรดตัวนี้ก่อนถึงจะเพิ่มเลือดให้เขา แต่ก็ไม่เยอะนะ เมื่อวานลองอัปเกรดดูแล้ว ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ cooldown เร็วฮะ แป๊บเดียว 30 วิ อัปเกรดไป 5,000 9,000 damage 12,500 เมื่อวานเป็น strength 3 damage เลยเยอะ วันนี้ลดลงมา เปลี่ยนเป็น sniper ระยะเพิ่มขึ้น ถ้าเป็น master ก็จะเฉลี่ยกันไป ทั้ง damage ทั้งระยะ ลองใช้ดูดีไหมดูว่า cooldown เท่าไหร่ตัวนี้ เป็นมีด เดี๋ยวรอบอสมาตัวยากๆก่อน ไม่มาสักที อ่ะ อัพ อันนี้ก่อน 12,000ขั้นสุดท้าย 45,000นะครับ แพงมาก โอเค บอสมาลองปาดู ปาดาบไป ฮะ แค่นี้เองเหรอ ครั้งที่แล้ววิ่งไปถึงนู่นเลยนะ แต่เหมือนจะปาไปแล้วทำ damage ประมาณ 75,000นะฮะ ตัวที่โดนดาบ รอเก็บ 45,000เนี่ย วาง Cosmic ตัวหนึ่งนะฮะ วางได้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่วางปุ๊บ ทุกอย่างก็สบายแล้ว ที่เหลือคือฟาร์มเงินแล้วก็รออัปเกรด ผ่านแน่นอน ผ่านแน่นอน เดี๋ยวรอ 45,000ก่อน เดี๋ยว auto skip โอเค อัปเกรด 45,000เรียบร้อยเลเวลเต็มนะฮะ damage 45,000ระยะ 80 นะครับ วงกว้างมากๆ OP มากๆ cooldown 0.5 วิ สบายใจได้ฮะ น่าจะผ่าน เพราะว่านี่คือ Cosmic โอเค อันนี้อัปเกรดไป auto skip ไปเลย wave ที่เท่าไหร่ 22 40 wave คูณ 2 speed auto skip ทุกอย่างมาหมด รออัปเกรดแล้วก็วางอย่างเดียวฮะตอนนี้ เดี๋ยวรอดูบอสเป็นใคร มาเร็วมาก 20,000 อัปเกรดไปอ่ะ เต็มตัวหนึ่ง แล้วก็นาฬิกานะฮะ อัปเกรดไป 2,500 ไม่ได้อัพเลย ผ่านมาได้ไงเนี่ย wave ที่ 24 เห็นไหมฮะ ชิลมาก auto skip คูณ 2 9,500 ไป เนี่ยเลเวลไม่เกี่ยวนะ เลเวลที่เก็บไม่เกี่ยวเลย ไม่เพิ่ม damage ไม่ทำให้เก่งขึ้นนะครับ เป็นการปลดล็อก skill เท่านั้น ไตรไททันวางอีกตัวหนึ่ง คู่กันเลย 31 คือไม่ผ่านก็ไม่รู้จะยังไงแล้ว Cosmic Godly มากันหมด อ่ะ 20,000เลเวลเต็มไป 2 ตัววางได้อีกฮะ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะ เอา auto skip ออกแล้วกันนะฮะ ผมอยากดูบอส ว่าคือใคร บอสเป็นใคร อันนี้ยังธรรมดาอยู่เลือดเท่าไหร่ เลือด100,000เลือด100,000 25,000มาเลยซอมบี้37ศัตรูยังเลือด50,000อยู่แสดงว่าไม่เยอะนะ100,000 100,000หรือว่าเขาปรับจากเมื่อวาน ผมจำได้เมื่อวานมัน wave แรก ๆ มันยากกว่านี้ ตั้งตัวแทบไม่ทัน น่าจะไม่ต้องใช้ skill แล้วมั้ง แค่นี้ก็น่าจะผ่าน ไม่ต้องออกมาเลยครับ wave ที่ 39ศัตรูแทบไม่ได้เดินออกมาเลย ไม่มีออกมาเลยสักตัวหนึ่ง40 มา ซอมบี้ 75,000 75,000ยังไงอีก ซอมบี้ 25,000ทำไมเลือดน้อยจัง นี่ wave สุดท้ายแล้วนะ ตัวเดิมหมดเลยอะ Epic Strider ซอมบี้ Saw Blade 100,000โอ้โห มาซ้อนกันหมด มองไม่เห็น ค่อยๆมาก็ได้มั้ง ดูไม่ทัน เออ นี่นักวิทยาศาสตร์2 ล้าน นักวิทยาศาสตร์ร่างซอมบี้2 ล้าน หมดหรือยัง ฮะ2 ล้านเองเหรอ <laughs> ง่ายกว่าที่คิด ได้ 625 คริสตัล โอเคอะประมาณนี้ฮะ เคลียร์หมดแล้ว เหลือ mythic อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องไปเปิด มันเปิดไม่ได้เมื่อวาน